คอนเสิร์ตจบนะคะ แต่ว่ารักเมืองไทยไม่รู้จบค่ะสำหรับ Dua Lipa นะคะ ศิลปินสาวสัญชาติอังกฤษอัลบาเนียค่ะ ที่มาเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยเมื่อปลายพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เธอได้ประกาศกลางรายการเลยเป็นครั้งแรกนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ค่ะว่าเธอเนี่ยไปมาหลายที่ทั่วโลกแล้ว แต่ว่าที่ที่ชื่นชอบที่สุดตกหลุมรักเลยเนี่ยก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ นอกจากนี้นะคะ เธอก็ยังบอกว่าเธอประทับใจหลายๆอย่างในความเป็นไทยอีกด้วยค่ะ ความฮอตของนักร้องสาว Dua Lipa ศิลปินระดับโลกในวันนี้นะคะ เรียกว่าหยุดไม่อยู่จริงๆค่ะ เพลงของเธอนะคะ หลายคนก็น่าจะคุ้นหูกันอยู่นะคะ เพราะว่าเปิดอยู่ในทุกแอปพลิเคชันนะคะ ทุกแพลตฟอร์มในโซเชียลค่ะ ในโรงภาพยนตร์ในวงการกีฬาในสนามกีฬานะคะ มากมายเลยทีเดียว หลังจากปิดฉากนะคะ World Tour ในเอเชียมาหลายต่อหลายประเทศแล้วนะคะ มาถึงคิวของเมืองไทยเนี่ย เธอก็มาทำการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ แล้วก็จบไปเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าเมื่อคอนเสิร์ตจบค่ะ ตัวเธอเองนะรักกรุงเทพรักเมืองไทยไม่ยอมจบค่ะ แฟนๆ ได้พบเห็นกับสาวดูอานะ เธอเดินไปตามถนนพักผ่อนชิลๆนะคะ แล้วก็ทานอาหารอร่อยๆด้วย แล้วก็ไปท่องเที่ยวนะคะในไนท์คลับชื่อดังนะคะ กลางกรุงเทพเลย แล้วก็เที่ยวทั้งวัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหารนะคะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ขึ้นรถตุ๊กตุ๊กขึ้นวินมอเตอร์ไซค์โอ้โห มากมายไปหมดเลยนะคะ เท่านั้นไม่พอเธอก็ยังเช็คอินกรุงเทพนะ พร้อมกับข้อความที่บอกให้รู้ว่าปลื้มประเทศไทยสุดๆค่ะ โดยในแคปชั่นค่ะก็บอกว่าขอบคุณกรุงเทพนะ ฉันยินดีกลับมาที่นี่เสมออันนี้แปลเป็นไทยนะคะ แล้วก็แชร์ภาพต่างๆ ตอนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ดื่มช้างด้วยอาหารไทยนี่หลากหลายเลย เที่ยววัดไหว้พระนะคะ ที่สำคัญได้ลองนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วจ้า ซึ่งต่อมาค่ะคุณผู้ชมเธอก็ได้มาเปิดใจนะคะกับรายการ The Late Show with Stephen Colbert นะคะ ซึ่งสตีเฟนเนี่ยก็ถามว่าเอเชียเนี่ยเป็นทวีปที่ใหญ่มากเลยนะ คุณชอบประเทศไหนมากที่สุดเลือกมาหนึ่งที่ได้เลย เธอก็ยิ้มนะ แล้วก็แบบตอบทันทีแบบว่ามั่นใจสุดๆ เธอบอกว่าทุกที่ที่ฉันไปอ่ะมันเป็นที่ที่มหัศจรรย์ทั้งหมดอะแหละ มันก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันนะ แต่ฉันรักกรุงเทพมากที่สุดมากจริงๆ ฉันเคยไปประเทศต่างๆในเอเชียมาหลายเมืองนะ แต่ว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่คราวก่อนนะฉันไปแล้วไม่มีเวลาเท่าไหร่ ไปโชว์แล้วก็บินกลับเลย เวลาของฉันที่ใช้อยู่ที่กรุงเทพอ่ะมันแค่ได้กินต้มยำเองแสดงคอนเสิร์ตเสร็จก็กลับไปเลย แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเล่นดูนู่นดูนี่ แต่ครั้งเนี้ย ฉันมีโอกาสได้ออกไปเที่ยวเล่น แล้วฉันก็ตกหลุมรักกรุงเทพจริง ๆ จัง ๆ ทั้งใจเลยจ้า ซึ่งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือครั้งแรกที่ได้กินต้มยำกุ้งนะ ครั้งที่เธอมาครั้งที่แล้วนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยครั้งที่แล้วสงสัยว่าเสียดายเนาะเวลามีแค่นั้นนะคะ เธอก็พูดเหมือนเสียดายอะ่ะซึ่งพิธีกรนะคะคอเบิร์ตเนี่ยดูเหมือนจะสงสัยนะว่า แล้วรักอะไรกรุงเทพมากมายอะไรขนาดนั้นไหนช่วยป้ายยาให้ผมหน่อยซิเธอก็โชว์ทันทีเลยนะ เธอก็บอกว่าที่นี่เนี่ยวัฒนธรรมหลากหลาย แล้วคนไทยอ่ะน่ารักมาก อาหารก็อร่อยสุดๆ ถ้าคุณชอบกินเผ็ดแบบฉันนะ คุณจะฟินมากๆเลยล่ะกับต้มยำของที่นี่คอเบิร์ตก็ถามต่อมันเป็นซุปต้มยำอะไรเหรอ เธอก็อธิบายต่อนะว่า แบบมันเป็นซุปที่ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าฉันจะอธิบายมันยังไงดี มันเป็นซุปผักที่มีผักแล้วก็เผ็ดนิดหน่อย บางครั้งเนี่ยมันก็มีกุ้งนะตัวใหญ่ๆอยู่ในซุปด้วยมีตะไคร้นะ แล้วเป็นซุปอุ่นๆนะที่พอเสิร์ฟออกมาแล้วกินแล้วมันฟินมากๆเลยแหละ ถือว่าเป็นช่วงสัมภาษณ์ที่ได้ใจคนไทยสุดๆนะคุณผู้ชม คือไอ้นั่นมันก็คือต้มยำกุ้งนั่นแหละ มีคนไทยมากมายนะมาแสดงความคิดเห็นนะคะ บางคนก็บอกว่ายินดีต้อนรับ อยากจะให้กลับมาอีก และหลาย ๆ คนก็บอกว่าคุณรักกรุงเทพ คนกรุงเทพก็รักคุณเหมือนกันค่ะทีนี้มาดูคอมเมนต์ต่างชาติกันบ้างนะคะ เขาก็บอกว่ามันน่าทึ่งแล้วก็หรูหรามากเลยนะ เวลาที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย ฉันชอบได้ยินคุณเล่าเรื่องกรุงเทพ ฉันรักเธอนะดูอาลิป้า คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พอพูดถึงต้มยำกุ้ง ท้องก็เริ่มร้อง ดันดูคลิปตอนตี 2ทำเอาน้ำลายไหลเลย อยากจะให้ที่นี่เนี่ยเป็นไทยจัง เพราะร้านอาหารไทยเนี่ยยังเปิดอยู่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ว้าว ดูอา love Bangkok เห็นเธอไลฟ์ที่กรุงเทพสนุกมากเลย คุณสุดยอดมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใช่แล้วกรุงเทพก็ไม่น่าจะแปลกใจหรอกว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยี่ยมชมมากที่สุด และคอมเมนต์สุดท้ายนะคุณผู้ชม คอมเมนต์นี้เขาฝากถึงพิธีกรค่ะสตีเฟนคอลเบิร์ตนะคะเขาระบุว่าสื่อในลอนดอนเนี่ยได้ประกาศรายชื่อเมืองยอดนิยม 10 เมือง โดยพิจารณาจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนในปี 2024 แล้วจากนั้นคุณผู้ชมเขาก็พิมพ์ไอ้รายชื่อทั้ง 10 เนี่ยมาโชว์ให้ดูนะ แล้วก็บอกผ่านไปถึงพิธีกรในรายการค่ะคุณคอลเบิร์ตนะคะบอกว่าดังนั้นคอลเบิร์ตคุณจะพลาดมากเลยนะ ถ้าคุณเพิกเฉยต่อกรุงเทพ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือมนต์เสน่ห์เมืองไทยนะคะ ที่ตกชาวต่างชาติมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ชาวต่างชาติที่ได้ฟังดูอานะคะ เธอให้สัมภาษณ์เนี่ยต่างก็เข้ามา confirm เป็นเสียงเดียวกันค่ะ ไม่มีเถียงสักคำ